กางเกงในไม่มี กางเกงในไม่มี
จับเลี้ยง
มาครับโทษครับ
ตำรวจไทยไม่พูดลามก
มกยังหัวหน้า
กางเกงในไม่มี จับเลี้ยงมึงสิเลี้ยงอย่างวะ
ที่มันหูปัญญาอ่อนเนาะ พระศิวะเลียวหูนะครับ คนเยอะแยะปานนี้ในโรงเรียนสถานที่ราชการไปสิกาว่าเลี้ยหีเนาะ ขอโทษขอโทษหัวหน้า ปากข้างซ้ายมันหลุยไปซื่อๆคนพี่น้องมาหลายอันตานาลาคุณอ่ะอู้ ยืนก็มีนั่งก็มีนอนก็ยังมีได้แต่เบิ้ง
แม่นเลยห้องน้ำทั้งหลาย
เอาไปนอนตายบนในห้องน้ำ
เขาบ่ได้นอนเขาไปทาขี้
ที่โอ้ห้องน้ำมันน้อย
เออมันเต็ม
บ่แม่นห้องน้ำดอก
ไม่อยากสั่น
ห้องแห้งแล้ง มันบ่มีน้
โอ้ยขอโทษขอโทษบางครั้งนี่คนอัตตานาราชบ่เคยกล้าว่าดอกล่ามกจกกะปี ที่จริงก็บ่กล้าว่าดอกบ่เคยว่าจักเทื่อเลยลุยเอ้ย เรื่องนี้เรื่องแต่นี่
เราเป็นตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน อย่าไปพูดเรื่องหนี
ขอโทษขอโทษหัวหน้า
ให้ผู้หญิงเขาพูดกัน
ขอโทษขอโทษที่ดีบางครั้งนี่โอ้ย คนมาเยอะแยะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากมากมาหา
กินไม่ไร
แม่สะก่อน
คุณแม่
ไม่ไรลาครับไม่ไร
เพิ่นบ่ให้แต่คนที่ตำรวจก็ได้
ตำรวจไปเอาวันคือมึงก็ได้เนาะ
ขอบคุณคุณแม่สีแซมพู
กินไม่ไรไม่ไรน้ำครับ
คนนั่งอยู่ใส่เนาะ
เอาคุณแม่สีแซมพูมาแล้วไอ้คุณแม่เมืองพ้นอยู่ใสนอ เอออยู่นี่จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อมากวนมาไก่มาไก่รางวัลมาให้ลูก
มาจ้า
แม่เมืองพ้นเพิ่น
มาพาไปเล่นจ้าจะพาไปเล่น
เอาช่วงนี้แม่เมืองพ้นกำลังขายหมา
บ่แม่นเพิ่นแม่
มาพาไปเล่นครับจะพาไปเล่นจ้า
ตีสี่เนื้อขาวไป ขา ปูนปูน
โอ้คนที่ซื้อมาฝากเขา
ขึ้นยา
เดี๋ยวเบิ่งหน้าขึ้นกันตื่นเนาะ
เออ
พาไปเล่นจ้า
กันดีๆอยู่ว่าไม่หอดตอดหลังที่เบิ่งให้กัน
อีนี้เรียนบ่ได้
เรียกไปได้เกี่
คนเยอะแยะเลยจ้า
โอ้ยไม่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 
ไม่พี่บ่ายมาตอดหลังคนดู
ไม่ ไม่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 แขนเสียบอก ก่อนจะใส่ชุดตำรวจต้องดูไม่แขนเสื้อก่อนไม่ใช่ได้ว่าหอนใต้หอนใส่ไม่รู้จักที่ต่ำที่แรงอะไรเลย
ก็มันแขนอยู่ก็ได้ทราบนะขอโทษหลายๆ
ครับ
เกิดมีงูสุนัขกัดคอมึงตายเลย
แม่นยังละงูสุนัข
งูเห่า
งูเห่าก็สิไข่อยู่ตัวเกิดเป็นพ่องูแนวตึกป่านี่แล้ว
นี่อย่างงูเนี่ยตึกป่า
งูด่างแห
อ๋อคนหลายเลยคนหลายเลย
ลวงใครตัวมันบ่ลวงหอดงูมาเฮ็ดบุญ
มันยังงูมาเก็บบุญ
งูทำทาง
ทำทาง
อันปั้นคอยนี่มีหอดงูมีมารยาท
มันยังงูมีมารยาท
งูสวัสด
เจองูพอกู
คนหลายเลยคนหลายเลย
มันยังน้องูพอกู
งูสิงดง
ก็เป็นตะต้มแซ่บ เอาได้งานตัวให้ประชาชนได้รู้ว่าตำรวจมาใส่
ครับมันคนหลายครับ
ผม จ่าสิบเอกสารวัตรพันโท ร้อยตำรวจแซ่บสุภชัยรายงานตัวครับผม
ครับมีคนหลายบ้างครับ
ปัญญาอ่อน
มันเนี่ยบอล
อ้ายงานโตเบิดแล้วเอายศเอายางไปสิกูไล่
มันเนี่ยบอล บอลลำไงครับ
เออผมไม่พอร้อยกี่หลอน เต้ยธนูศักดิ์คุยเสียงรายงานตัวครับ
คือสิว่าพ่อลอย
ว่าพอร้อยมันดีแต่ได้หัวหน้า ขั้นบ่พ่อบาทนี่พี่น้องบางคนว่าเขาเป็นบาท
ไปถามเบิ่งว่าแม่นตำรวจอีหลีบ่ไปถามเบิ่ง
เบิ่งขาแล้วคือสิว่าได้ขี่มาขี้ปีแล้วเนาะ
มัน คนหลายมากคนหลายมากครับคนหลายมาก
ไปเก็บเห็ดบ้านป่าเป่านี่กูแรงเลย
อันให้คอยถามแน่
ไปหยัง
ตำรวจจังไหนคือสิตรวจเงียว
อ๋อจะเป็นมึงถามปัญญาอ่อนเนาะ
เอา
ตรวจฉี่มันก็เหม็นด้วยอีผากมึง
ถอยมา
โอ้เขมรไม่รู้เรื่องเลย
กูลองกั้นสิวกั้นแหลน้ำอยู่
นี่แล้วบอกไปในเมืองบอกให้ไปซื้อหนึ่งเสียเสื้อหนึ่งมาให้กู
บอกไปซื้อหยัง
บอกไปตลาดไปซื้อยางปลารดมาให้เลยนะ
ยางยังก่อน
คนเยอะแยะเลยครับ
มันซื้อหยังก่อน
มันคือยางปลารดไม่
คนเยอะแยะมากเลยครับเนี่ย
ยางปลารด
ยังยางปลารด
ยางปลารด
ก็มันฟังมาซัดหูข่อยก็ได้แปะฟัง
เสียซื้อยางปลารดไม่กูอีผาก
แต่พอดีแล้วมันยังไม่เสียเที่ยวก็สั่งว่ามาฝากอย่างไส้เนาะ สวัสดีจ้า
พอจีจับปากเจ้านี่ละก้อนหมู
เอาจับไปเฮ็ดหยังไปไหวเจ้าซื้อเจ้าสิมาจับไปเฮ็ดหยัง
ให้เกียรติตำรวจด้วยเนี่ย
ให้เกียรติก็ได้ก็ข่อยไหวเจ้า
จ้าจ้าเว่าออกมาได้จังไหนเอาหยังเว่าจ้าจ้าบ่เบิ่งบ่ดาวได้หรือดาว
โอ้เอามือออกสวัสดีดาว
เยอะแยะเลยครับเลย
แต่เป็นแล้วครับ
ไหนไหนไหน
มีหมอรับข้างไงครับมีหมอรับข้างไง
ยังของปลอม
เจ
คือจังสี่เราที่สั่งว่าสิมาสว่างพ่วง
อะไรสว่าง
แจ้ง
อ๋อแจ้งพวกนี้เขาไม่บอก
ไม่ยังฉันได้บอก
ลอง
จะเป็นโคตรพ่อบักโม่บักแดงแนวกัดหมอน
มือ
นี่อย่างแนวกัดหมอน
หนู
ไหลเลยมือไหลเลยมือ
ซุ่มคุยกันที่ตายตะข่างอยู่เทิงหัว
ไม่ยังข้างไปเทิงหัว
บ่ล่มตู
ป้าดเจ้าเล่นมุกนี้มาคอยเข็มขัด
มันเป็นช่อตลกครับมือ
ไม่ยังเข็มขัดสั่น
ขาดบ่ถึง
ไอ้จังสี่เราคุณตำรวจ
ว่า
อีสันมาสิมาแจ้งความเหตุเกิดสดๆร้อนๆเมื่อคืนประมาณ2 ทุ่มกว่ามีบักกันหนึ่งสองคน
โอ้มือช่องตลกครับ
เอาให้แน่นอน
ฮะ
บักอันหนึ่งคือสี่สองคน
ว่าจากแต่อีสันเห็นเงาตะพุ่มตะพุ่มก็เลยว่าสองคนไปเลยค่ะ
คนหลายเลยไม่ได้คนหลายครับ
อ๋อเงามัน
แมนแล้ว
เออว่า
งานบ้านโศกครับมือ
มีมากันหนึ่งสองคนมันขึ้นมาข่มขืนอีสัน
งานบ้านโศก
เรื่องใหญ่คดีใหญ่
ยายตั้งสติก่อนสตาร์ท มันขึ้นมาข่มขืนเจ้า
เออ
เจ้าจำรูปร่างลักษณะคนไล่ได้บ่
จำได้ติดตาเลยคุณตำรวจ
มันเป็นตัวจังหอยหรือเป็นห้อยจังสร้างกินหญ้าจังควย
ปาด
หัวโลนโลนหวีผมแสกกลาง
เยอะแยะแล้วไปเด็กคนเยอะแยะ
เอาให้แน่นอนหัวโล้นๆคือผีผมแสกกลาง
แสกกระแสกรถไปยังคุณตำรวจลงบันทึกประจำวันไปรถว่าเป็นเจ้า
ไม่ใช่
ดี
โอ้
พาเดิน
ลงบันทึกประจำวันไว้
อ้อมไปครับ
เออ
หัวโล้นๆมีผมแสกกลาง
จ้า
เหตุเกิดที่ไหนอ่ะ
โอ้ยอีฉันบ่กล้าบอกค่ะคันบอกย่านคุณตำรวจตัวแก่
ตำรวจไม่แข็งหรอก
ดี
ทั้งเบาหวานความดันไขมันและหัวใจ มันรวมกันที่นี่จะปั้นจะเหนียงยังไงมันก็ไปเอาผู้สาวสับน้อยมายืนแก้ผ้าให้ดูก็ไม่แข็ง
เออเหตุเกิดทุกปีสันนี่ล่ะ
พาเดินอ้อมเมืองของขายครับ
บ่เป็นอย่างเดี๋ยวตำรวจที่ส่งสายตรวจไปตรวจ ไอ้ ตำรวจเขามันดูบวกกับหน่วยสวัสดิ์ไปโคลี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  เจ้าคือบ่ห้อง
เอากระห้องเนาะคนมาข่มขืนพี่บ้าบ่สิบ่ห้อง
ซอยแม่ซอยแม่ฉันถึงข่มขืนมาพี่
บ่ได้ห้องจังสันได
ห้องว่าได้เลย
มีแห้งเด้ มีแห้งเด้มีแห้งเด้ มีแห้งเด้มันจัง
โอ้ยคือสิบ่เคยพบเคยพ้อจักเทื่อเนาะ
เอากับบ่เคยพอจักเทียนอายุไรเด็กสี่บ่ทันได้ถึงสี่พ่อเทีย
ของกินเยอะแยะหรือเปล่า
รู้ ไปเห็นย่ามเจ้าตัวนี่เลือดไหลหลัวไหลลวงอยู่
อันนั้นมันมีสีดวง พ่อแต่อีสันห้องจังสันคุณตำรวจได้มาตรวจได้ยินเสียงห้องสัญญาณโดออกจากสันได้ยินแต่เสียงดังบก
ของกินเยอะแยะแล้วครับ
โอ้ย มันผิด
มันผิดอย่างเดียว โดดออกจากตัวอีสันเลียนเขาได้ในขั้วเปิดหน้าต่างโดดออกทางหน้าต่างปูกับป้ากล้วยแช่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 อีสันเลียนนั่นกับว่าท่านบัดที่เห็นแต่ก็อยากบอกหุ้งมันห้อยอยู่
โจรกระจอกมันเราบอกมึงไปตาม
แม่นแล้วโดยความเมียความเพียอีสานและเผือหลับก็หูเมียอีกคนที่แจ้งนี่เสียงดังแจ้งแรงอีกวัน
โอ้ยสงสัยมันยามนี่นะ
มันสิมาซ้ำเศร้าโอ้สบอกว่า
มันสิมาซ้ำเศร้ามันสิมาทุบไหปลาแดก
เออ อยากพูดว่ามันเป็นไผอีสานก็ได้คอยจอบไปดูมันจอบไปจอบไป
เดินไปเรื่อยครับเดินไปเรื่อย
นั่งมาเห็นอย่างไร
แล้วไปดูเหตุการณ์
จับสักมา
เดินไปเรื่อยครับเดินไปเรื่อย
คอยข้ามไปข้ามไปเสียงดังแจ้งแรงมึงยังเหยียบป่วยบ่ วันนี้คนได้เอียงหูฟังมันเสียงอย่างน้องมันจะเสียงดังควบควบควบไปมึงตาบ่เห็น
คนกำลังเข้ามาในงานครับ
เปิดไฟปั๊บเห็นจากคุณตำรวจเอ้ยตาแดง นั่งหน้าเหียอยู่
คนกำลังเข้ามาในงานครับ
โอ้ ผู้ไล่ผู้ยาบอก
หมากินข้าวมา
ปวดคอมึงเอ้ยหมากินเขามา
เมื่อไปสองคู่น้อย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตำรวจลงบันทึกประจำเดือนเลยนะ
วัน
มันเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใจเย็นๆตั้งใจดีๆเดี๋ยวตำรวจช่วยแน่นอน
ย้อนเกิดมาดูหนจึงต้องทนอยู่คนเดียวผู้บ่าวกะบอกแลเดียวจึงอยู่คนเดียวจนเฒ่าจนแก่
ผมไม่ได้คนหลายเลยไม่ได้คนหลายเลยบ้างครับ
สักน้อยกะบ่มีไผ